พระผู้มีอายุวัฒนมงคลมากที่สุดแห่งสารคาม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับขุนแผนแสนล้านครับ วันนี้ก็กำลังเดินทางไปกราบไหว้หลวงปู่ขำเกสาโรวัดบ้านหนองแดง จังหวัดมหาสารคาม ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปกราบหลวงปู่นั่นเองนะฮะก็เลือกใช้ถนนเส้นมอเตอร์เวย์ M6 นะฮะเป็นถนนเส้นใหม่ที่ได้สร้างขึ้นมานะมุ่งตรงสู่อีสานเลยนะถนนก็มีความสวยงามนะเห็นทิวทัศน์นะฮะเขาเขื่อนลำตะคองนะครับแล้วก็จะมีเรียกว่าเป็นอุโมงค์นะครับที่เอาไว้ป้องกันเกี่ยวกับไม่ให้โยนสิ่งของเข้าไปในภายในเรือนจำคลองไผ่นั่นเองนะครับนะตอนนี้ก็กำลังเดินทางไประหว่างเดินทางนะครับก็ได้แวะห้างสรรพสินค้าเพื่อซื้อ ของใช้ต่างๆไปถวายหลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นทิชชู่ชุดสังฆทานผ้าขนหนูแล้วก็จะเป็นนมนะครับแล้วก็ยาสีฟันแปรงสีฟันน้ำดื่มน้ำยาล้างห้องน้ำและที่ขาดไม่ได้เลยคือแมสนะครับรอบที่แล้วเคยไปหาหลวงปู่นะครับพบปัญหาแมสไม่พอเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาเข้าไปพบหลวงปู่วันหนึ่งหลักหลาย10คนนะฮะบางวันอาจจะเป็นร้อยเลยซื้อแมสไปไว้ให้ที่วัดหรือถวายหลวงปู่เพิ่มนั่นเองเมื่อซื้อของเสร็จแล้วนะครับก็ได้เดินทางกันต่อนะครับอีกไม่กี่โลจะถึงอำเภอนาเชือกวัดบ้านหนองแดงนะครับก็ได้ตั้งอยู่ตำบลหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันที่16มิถุนายน2568ผมได้เดินทางมารับวัตถุมงคลเหรียญรุ่นทูลเกล้าแล้วครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ตั้งใจเดินทางมากราบหลวงปู่เป็นครั้งที่2นะครับหน้าวัดนะครับสังเกตได้ง่ายจะมีรูปพระฉายาลักษณ์กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับติดไว้หน้าวัดเลยนะครับเมื่อมาถึงนะครับก็ได้ขนของที่จะนำมาถวายเข้าไปให้หลวงปู่ในกุฏิเลยนะครับก็จะมีหลวงพ่อนะครับที่คอยดูแลใกล้ชิดหลวงปู่นะฮะรับของถวายที่นำมาถวายให้หลวงปู่ในวันนี้นั่นเองนะครับ
สัพพี ติโยวิวัญญันตุสัพพโลโก